เราคบแล้วก็รู้จักข้าราชการอย่างนี้ไว้เป็นเกียรติเป็นศรีกับเราแล้วไม่อายใครเชิญค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นเจ้าหนี้ ข้าราชการอย่างผมทุกท่านครับ ผมในฐานะ ลูกหนี้ท่านวันนี้มากราบพบท่านที่เวทีห้าแยกลาดพร้าว ผมเรียน พ่อแม่พี่น้องครับว่า ชีวิตผมเนี่ยนะครับ อย่างที่พี่รัชดาพรได้แนะนำแล้วนะครับ ผมเนี่ยจากทำเนียบรัฐบาลนะ ทำเนียบรัฐบาลที่นายกที่ท่านกำลังไล่อยู่เนี่ยแหละครับ จากทำเนียบรัฐบาล มาสู่เวทีต่อสู้ของพี่น้องประชาชน จากตำแหน่ง เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งในราชการก็เทียบเท่าปลัดกระทรวงสูงสุดในราชการ มาสู่ตำแหน่ง กบฏตามหมายเรียกของกรมสอบสวนคดีพิเศษเมื่อวันซืนนี้นะครับพี่น้องครับ ท่านอาจจะสงสัยว่าผมเสียใจไหม นะครับ ผมรู้สึกตกต่ำไหม เรียนพ่อแม่พี่น้อง ด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมต่อสู้กับพ่อแม่พี่น้องครับณวันแรก ที่ผมเข้ารับราชการ เมื่อ30 ปีที่แล้ว ผมก็เริ่มเป็นหนี้พ่อแม่พี่น้องผู้เสียภาษีทุกท่านมาจนกระทั่งวันนี้ ท่านเลี้ยงดูผมมา30 กว่าปีแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ท่านยังจะต้องเลี้ยงดูผมต่อไป จนกระทั่งผมเกษียณ นะครับ ไม่ใช่เฉพาะผม พ่อแม่ผม ภรรยาผมลูกผม ท่านก็เลี้ยงดูตลอด ความผูกพันบุญคุณของพ่อแม่พี่น้อง ผู้เสียภาษีกับข้าราชการอย่างผมมันจึงมี มาอย่างยาวนาน แล้วก็มีอย่างล้นหัวล้นตัว อยู่ตลอดเวลาครับ ท่านทราบไหมครับว่าพวกผมเนี่ยนะครับ ไม่ว่าผมหลับไม่ว่าผมตื่น ผมก็รับเงินเดือน ผมเจ็บไข้ไม่สบายท่านก็ดูแลรักษาผม ผมเกษียณมาแล้วจนกระทั่งเสียชีวิตบำเหน็จตกทอดไปถึงลูกผมอีกถึงครอบครัวผมอีก บุญคุณราชการมันมากมากมายมหาศาลจริงๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าข้าราชการคนใด ข้าราชการผู้ใด มันทรยศ ต่อผลประโยชน์ของชาติ มันทรยศต่อผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชน มันยอมเป็นเครื่องมือให้กับนักการเมืองชั่ว โกงกินประเทศชาติโกงกินประชาชน ไอ้ข้าราชการคนนั้นใช้ไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมถูกย้าย จากตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติไปนั่งตบยุงในตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ผมไม่โกรธครับนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวผม ผมก็ต่อสู้ทางศาลไปนะครับ แต่สิ่งที่รัฐบาล สิ่งที่ คณะรัฐมนตรีคณะนี้ได้กระทำต่อพ่อแม่พี่น้องนี่เรื่องส่วนรวมผมยอมไม่ได้ครับ วันนี้ ผมได้รับหมายเรียกในฐานะกบฏ จาก DSI เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้า การต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของชาติเพื่อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อลูกหลานของเราในอนาคต ได้รับข้อหากบฏผมคิดว่าทุกท่านคงยอมรับข้อหากบฏทั้งหมดใช่ไหมครับ แล้วขอให้ตั้งข้อหามาเลย เราจะไม่หวั่นกลัวเป็นอันขาด แต่ขอร้องอย่ากลั่นแกล้งเป็นอันขาดกลั่นแกล้งแล้วจะต้องโดนตอบโต้กลับหนักยิ่งกว่าเดิมครับ ผมเล่าให้ท่านฟังครับ เรื่องหมายเรียก อันแรกเนี่ยนะครับ คดีของผมไปถึงศาลปกครองกลางแล้วนะครับที่นายกย้ายผมไม่เป็นธรรมผมชนะในศาลปกครองกลาง ศาลสั่งให้คืนตำแหน่งให้ผม ครับ นายกอุทธรณ์ไปที่ศาลสูง ขณะนี้ผมกำลังรอ คำวินิจฉัยคำพิพากษาจากศาลสูงอยู่แต่หมายเรียกฐานะกบฏดันมาก่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไม่เป็นไรครับ หลังสิ่งร้ายๆจะมีสิ่งที่ดีตามมาแล้วผมหวังว่าผมจะได้รับความเป็นธรรมคืนมาในไม่ช้านี้ครับ นี่เรื่องที่หนึ่ง นี่เรื่องที่หนึ่งเรื่องหมายเรียก เรื่องที่สองเนี่ย เกี่ยวกับหมายเรียกเนี่ยผมเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าผมคงยังไม่ไปตามหมายเรียก ไม่ใช่ผมไม่เคารพกฎหมาย แต่ผมยังมีภารกิจร่วมกับพ่อแม่พี่น้องครับ ต้องรอให้ผมไล่ นักการเมืองชั่วและข้าราชการเลวๆออกไปก่อนแล้วจะไปตามหมายศาลครับ สุดท้ายครับพ่อแม่พี่น้องครับเกี่ยวกับหมายเรียกมีปัญหาอยู่บ้าง นะครับพ่อแม่พี่น้องคงจำได้นะครับว่า เมื่อมีหมายเรียกแล้วก็จะมีการยึดอายัดทรัพย์สินยึดอายัดบัญชี ธนาคารต่างๆซึ่งหลายท่านก็โดนไปแล้วรุ่น1รุ่น2ผมรุ่น3นะครับสำหรับผมไม่มีปัญหาครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่เรื่องยึดบัญชีผมเนี่ยต้องคุยกับเมียผมนะครับ คุย แล้วผมเรียนไปถึงท่านอธิบดี DSI ท่านธาริตเพ็งดิตนะครับว่าคุยกับเมียผมเนี่ยคุยยากนะครับ เพราะว่า บัญชีผมภรรยาผมยึดไปตลอดแล้วล่ะครับผมต้องยืมเงินเมียผมใช้อยู่ทุกวันนี้แหละครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมเนี่ยรับราชการมา30 กว่าปี ถ้าไม่จบลงอย่างวันนี้นะครับ ถ้าไม่จบลงอย่างวันนี้ ไม่จบลงอย่างที่ผมเดินมาร่วมต่อสู้กับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ผมจะเสียใจมากที่สุดชีวิตราชการ30 กว่าปีไม่มีความหมายไม่มีคุณค่าครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ผมเนี่ย มาหลายเวที มาติดต่อกันนะครับตลอดต่อสู้กันมาเนี่ยนะครับผมก็เห็นพ่อแม่พี่น้องเหน็ดเหนื่อยนะครับต้องนอนอยู่กลางถนนต้องกินอยู่กลางถนน นะครับมีพื้นถนนแทนเตียงที่บ้าน ผมไม่สบายใจครับผมเห็นที่ไรแล้วผมก็สะทกสะท้อนใจทุกครั้งนะครับ ไม่อยากให้การต่อสู้อย่างนี้ยืดเยื้อต่อไป อยากจะให้ชนะ โดยเร็วที่สุดแต่พ่อแม่พี่น้องครับ ผมเรียนพ่อแม่พี่น้องอย่างหนึ่งนะครับว่า ปราชญ์เขาบอกว่า อันปราชญ์นั้นเนี่ยนะครับอาจจะเอาชนะได้ทั้งมนุษย์และเทวดา แต่การเอาชนะคนหน้าด้านนี่ยากที่สุดครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ด้วยพลังของพ่อแม่พี่น้อง ด้วยความมุ่งมั่น นะครับด้วยความตั้งใจจริงทำเพื่อประโยชน์ของชาติบ้านเมือง ผมคิดว่าในที่สุด ต่อให้ด้านกว่านี้อีก100 เท่าเราก็จะต้องเอาชนะมันให้ได้ครับ ที่ผมเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า ทำไม รัฐบาลนี้ผมไม่อยากจะบอกว่าหน้าด้านแต่จำเป็นต้องพูดว่าด้านที่สุดจริงๆครับ ท่านจำได้ไหมครับ ช่วงที่รัฐบาลนี้ผ่านพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะครับซึ่งผิด ทั้งทางโลกทางธรรม ผิดทั้งนิติรัฐนิติธรรม ไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำกฎหมายอย่างนี้กัน ผ่านกฎหมายนี้ไปเสร็จแล้วเมื่อพวกเราออกมาต่อต้านกันทั้งประเทศ รัฐบาลนายกก็เพียงแต่บอกว่าได้ถอนร่างนี้ออกแล้วได้ขอให้วุฒิสภาล้ม ร่างพรบนิรโทษกรรมนี้แล้วแค่นั้นก็เฉยไม่ได้รับผิดชอบอะไรมากกว่านั้นเลย นี่อันที่หนึ่งนะครับ ต่อมา เมื่อมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยที่มาของสวนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่า กระทำไม่ได้ นะครับไม่เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเพราะงั้นเป็นโมฆะทำไม่ได้ แทนที่จะเกิดความละอายแทนที่จะรับผิดชอบเที่ยวนี้ท่านทราบว่ารัฐบาลทำยังไงท่านทราบไหมครับ หันไปด่าศาลแทนครับ มันทำผิด พอเขาจับได้ไล่ทัน ส่งไปที่ศาลศาลวินิจฉัยแทนที่มันจะเกิดความละอายมีความรับผิดชอบมันกลับด่าศาลและประกาศว่าไม่เคารพคำวินิจฉัยของศาลครับพ่อแม่พี่น้องครับ เช่นเดียวกันครับ แก้รัฐธรรมนูญอีก มาตรา 190 ว่าด้วยการทำสนธิสัญญากับต่างประเทศศาลก็บอกว่าผิดอีกมันผิดซ้ำผิดซากแต่มันไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมไม่ทราบว่าจะยกตัวอย่างอะไรมาอีกพ่อแม่พี่น้องครับตัวอย่างมากเหลือเกินกับรัฐบาลนี้ที่เพิกเฉย ต่อความผิดที่กระทำที่ไม่รับผิดชอบ พ่อแม่พี่น้องจำรัฐมนตรีมหาดไทยได้ไหมครับ รัฐมนตรีมหาดไทยคนที่ออกมาขู่พวกเราบ่อยๆนั่นแหละครับ จารุพงษ์เรืองสุวรรณ รัฐมนตรีคนนี้ใส่เสื้อสีแดง นะครับ ไปขึ้นเวทีแดงที่รัชมังคลา นะครับ ข่มขู่พวกเรายิ่งกว่าแกนนำเสื้อแดงตัวจริงซะอีก มาวันหนึ่งพอเห็นกำนันผู้ใหญ่บ้านมาขึ้นเวทีพี่น้องประชาชน ทนไม่ได้จะสั่งสอบพี่น้องประชาชนครับพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านพวกเราครับ ทีตัวมันทำเองมันไม่รู้สึกอะไรคนอื่นทำมันทนไม่ได้อย่างนี้ถุยใส่มันทันทีดีไหมครับพ่อแม่น้องครับ ผมว่า เช่นเดียวกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ รัฐมนตรีต่างประเทศท่านนี้คนที่หัวล้านๆหน้าเหมือนลิงหลับลิงง่วงนะครับ รัฐมนตรีท่านนี้ว่ายังไงครับ กำนันมีหมายจับ แกนนำมีหมายจับต้องจับให้ได้นะถ้าต่อสู้อาจจะต้องใช้อาวุธ อาจจะต้องจับตายก็ได้พูดขู่สารพัดครับ ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยสอรส ท่านจำได้ครับ รัฐมนตรีคนเดียวกันนี้แหละครับ ทักษิณชินวัตร หนีโทษ2 ปี ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวินิจฉัยถึงที่สุดแล้วลงโทษ2 ปีหนีไปต่างประเทศ รัฐมนตรีต่างประเทศคนนี้ไม่เคยทำอะไรเลยตลอดระยะเวลา2 ปีกว่าที่ผ่านมาเพื่อเอาคนหนีคุกมาลงโทษใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ นอกจากไม่ติดตามตัวมาตามหน้าที่ของรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วยังแอบไปออกพาสปอร์ต ให้กับนักโทษหนีคุก แล้วก็หลีกเลี่ยงการไปตอบคำถามกับผู้ตรวจการแผ่นดินมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ไอ้อย่างนี้ถุยให้มันนักถามทีดีไหมครับถุยถุยถุยครับพ่อแม่พี่น้องครับ นายกรัฐมนตรีก็เหมือนกัน พูดอยู่คำเดียว ลาออกไม่ได้หรอกค่ะ ดิฉันต้องรักษาประชาธิปไตย มันประชาธิปไตยจริงเหรอครับพ่อแม่พี่น้องครับที่นายกนี้กำลังรักษาอยู่ มันเผด็จการทรราชเสียงข้างมากครับไม่ใช่ประชาธิปไตยเข้าใจเสียใหม่ครับท่านนายก พวกเรา มาต่อต้าน มาประท้วง นายกคนนี้รัฐบาลนี้3 เดือนมาแล้วติดต่อกันเกือบ3 เดือน ครั้งใหญ่ๆ ครั้งทั่วไปก็มากันเยอะแยะไปหมด ครั้งใหญ่ๆ3 ครั้งมากันเป็นล้าน ทั่วประเทศ ก็ยังไม่รู้สึกอะไร ไม่รับผิดชอบอะไรเลยสักอย่างหนึ่งก็ยังท่องคาถาอยู่อย่างเดียวไม่ลาออกไม่อะไรทั้งสิ้น ผมว่าอย่างนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สิ่งที่นายกสิ่งที่รัฐมนตรีทำนี้ มันเป็นเรื่องของทางกฎหมาย นะครับแต่พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับว่าสิ่งหนึ่ง ที่ ระบอบการเมืองประเทศต่างๆยึดถือมาตลอด นั่นก็คือจรรยาบรรณและจริยธรรมทางการเมืองครับ ซึ่งผมเสียใจที่สุดที่บอกพ่อแม่พี่น้องว่ารัฐบาลหน้าด้านอย่างนี้ไม่มีเรื่องพวกนี้อยู่ครับ จรรยาบรรณหรือจริยธรรมทางการเมืองนี้ มันจะทำให้การเมืองการเปลี่ยนแปลงต่างๆนี่เป็นไปโดยราบรื่น สิ่งใดที่ไม่เขียนไว้ในกฎหมายที่ชัดเจน เพียงพอ จริยธรรมหรือจรรยาบรรณทางการเมืองที่ยึดถือปฏิบัติกันมานี้จะเข้ามาแก้ไขปัญหาทำให้การเมืองนั้นไม่ติดล็อกการเมืองสามารถเดินหน้าไปได้โดยราบรื่น แต่ไม่มีอยู่ในรัฐบาลนี้ไม่มีอยู่ในนายกรัฐมนตรีเลย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เขียนเอาไว้ในกฎหมายแต่เขียนเอาไว้ในหัวใจ นะครับเขียนเอาไว้ที่จิตสำนึกของนักการเมืองและถ้าพวกเราไม่มีสิ่งนี้อยู่การเมืองจะเจอปัญหาอยู่ตลอดเวลา ที่อื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ที่อื่นเนี่ย หลายท่านคงเคยฟังแล้วนะครับว่าแค่หลังคาห้างสรรพสินค้าในบ้านเมืองก็พังลงลาแล้วมีคนบาดเจ็บเสียชีวิตนายกลาออก บ้านเราเนี่ยนะครับ ที่อื่นนี่ผมคิดว่า ถ้านายกรัฐมนตรีท่านนั้น นะครับคณะรัฐมนตรีคณะนั้น ระลึกชาติได้ว่าชาติที่แล้วทำผิดอะไรมาผมว่าชาตินี้เขาลาออกเลย แต่ของเราไม่มีครับ ของเราเนี่ยผมคิดว่าต่อให้ฟ้าถล่มดินทลายลงไปต่อหน้าอีก็คงบอกว่ายังไม่ลาออกเหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมอยากจะกราบเรียนท่านนะครับว่า ปัญหาติดขัดทางการเมืองณวันนี้มันไม่ได้ติดขัดจริงมันมีทางออกแต่ทางออกนั้นเนี่ยไม่ได้เขียนไว้ในกฎหมาย เพราะว่าตราบใดที่นายกบอกไม่ออกมันก็ยังเป็นนายกตามกฎหมายอยู่ แต่สิ่งที่เป็นทางออกก็คือสิ่งที่ผมเรียนท่านแล้วก็คือคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณทางการเมือง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่นักการเมืองบ้านเรา ไม่มีสิ่งนี้ถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับพ่อแม่น้องครับณวันนี้ผมเรียนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพในฐานะที่ผมเป็นข้าราชการเป็นกลไกของรัฐอันหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมเรียนว่าปัญหาขณะนี้ นายก ไม่มีสิทธิ์รัฐบาลไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้กลไกรัฐผมหมายความถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งพลเรือนตำรวจทหาร เพื่อแก้ไขปัญหาของตัวเองอีกต่อไปแล้ว เพราะสถานการณ์ณวันนี้เป็นสถานการณ์ที่ประชาชนไม่ยอมรับผู้ปกครองอีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่ สถานการณ์ที่ พวกเราชุมนุมประท้วงทุกวันนี้ ไม่ใช่สถานการณ์ที่เราละเมิดกฎหมายเกิดความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นในบ้านเมือง ไอ้นั่นน่ะมันเมื่อปี53ไอ้พวกโจรมันที่มันทำไว้เมื่อปี53ครับ แต่การเคลื่อนไหวของพวกเราผมเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่3อย่างซึ่งทำให้การเคลื่อนไหวของพวกเรามีความบริสุทธิ์ มีภูมิคุ้มกันในตัวเองครับอย่างแรก เรามากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเราถึงเรียกว่ามวลมหาประชาชนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อย่างที่สองครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่สอง ที่พ่อแม่พี่น้องมีอยู่ตลอดเวลาก็คือว่าเรามาด้วยเป้าหมายเรามาด้วยความต้องการที่ไม่ใช่ต้องการขอเงินเดือนขึ้นขอให้ราคาสินค้าถูกลงเราไม่ได้ต้องการอย่างนั้น เรามาเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมของชาติบ้านเมืองเรามาเพื่อต้องการประชาธิปไตยเรามาเพื่อต้องการที่จะให้บ้านเมืองนี้ดีขึ้นไม่มีทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือเป้าหมายของชาติของประชาชนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่สองครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่สามครับ พ่อแม่พี่น้องครับพวกเรามากันร่วม3 เดือนนะครับ มาโดยสงบสันติ ปราศจากความรุนแรงทุกประการนะครับ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นทุกวันนี้คือสิ่งที่คนอื่นประทานมาให้เราสิ่งที่คนอื่นก่อขึ้นไม่ใช่พวกเราทำพวกเรายังสงบสันติและอหิงสาอยู่ครับ มีที่ไหนบ้างครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาชุมนุมกัน3 เดือน เกือบ3 เดือน ชุมนุมกันใหญ่เนี่ยคนมาเป็นล้าน เดินเบียดกันแทบจะไม่ได้ต้องไหลกันไปตามเนี่ยนะฮะ กระจกสักบานหนึ่งก็ไม่แตกหญ้าสักต้นหนึ่งก็ไม่ตายด้วยซ้ำไปถ้าจะพูดให้ถึงที่สุด ไม่มีครับ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ผมไม่พูดของประเทศไทยประเทศไทยไม่เคยมีอย่างนี้ และในโลกก็ไม่มีอย่างนี้ด้วยครับที่คนมารวมกันจำนวนมากขนาดนั้นแล้วไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นที่ไหนๆก็ไม่มีครับ เมื่อเรามากันโดยความชอบธรรมทั้ง3อย่างนี้แล้ว ไม่มีหรอกครับรัฐบาลไม่สามารถใช้กลไกรัฐที่ผมเรียนแล้วว่าตำรวจทหารมาเพื่อปราบปรามมาเพื่อดำเนินการต่อพวกเราได้ ถ้านะครับถ้ารัฐบาลยังจงใจที่จะใช้กลไกรัฐอย่างเช่นตำรวจมาดำเนินการกับพวกเรา ทหารผมมั่นใจว่าเขาไม่ทำแน่นอนครับ ถ้ารัฐบาลยังยืนยันที่จะทำเช่นนั้น ผมหวั่นเกรงว่าสิ่งที่เลวร้ายในบ้านเมืองเราจะเกิดขึ้นนั่นคือสงครามกลางเมืองครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะอะไรครับเพราะทุกวันนี้ มันคือการต่อต้านอำนาจรัฐ ผมเรียนแล้วว่าอำนาจรัฐเมื่อไม่เป็นธรรมเมื่อไม่ถูกต้องเมื่อทรยศต่อประชาชนประชาชนมาทวงอำนาจคืนนะครับ การใช้กำลังปราบปรามนั้น จะทำให้ประชาชนลุกขึ้นสู้ และจะนำไปสู่สงครามกลางเมืองสงครามกลางเมืองไม่ได้เกิดขึ้นเพราะประชาชนต่อต้านอำนาจรัฐแต่เพราะรัฐใช้อำนาจไม่เป็นธรรมต่อประชาชนครับ ประการที่สองครับที่ผมเรียนว่า รัฐบาล ผู้ปกครองในขณะนี้ ต้องแก้ไขปัญหาทางการเมืองจะนำเอากลไกรัฐมาแก้ไขปัญหาไม่ได้เอาตำรวจเอาพลเรือนเอาทหาร มาเพื่อปราบปรามพวกเราไม่ได้ ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะเกินเส้นนะครับ กำลังทหารกำลังตำรวจมีไว้เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย รักษากติกากฎหมายของบ้านเมืองไม่ได้มีเอาไว้ปราบปรามประชาชน ถ้าทำอย่างนั้นนายกรัฐมนตรีก็ทำเพื่อตัวเองและครอบครัวและพรรคพวกครับพ่อแม่พี่น้องครับ ซึ่งผมเรียนว่าทำไม่ได้ ทำไม่ได้เป็นอันขาดครับ พ่อแม่พี่น้องครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะเรียนนะครับว่า อันที่หนึ่งครับ วันนี้มีข้าราชการอย่างผมเดินออกมาแล้ว ผมเรียนว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ที่บอกว่าพวกเราต้องเป็นกลางทางการเมืองนั้นไม่ใช่ สถานการณ์ทุกวันนี้ไม่ใช่สถานการณ์ระหว่างพรรคฝ่ายค้านแข่งกับพรรครัฐบาล พรรคกแข่งกับพรรคขอ ไม่ใช่ ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนั้นพวกผมเป็นข้าราชการ ต้องอยู่ตรงกลาง จะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นโทษต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ แต่สถานการณ์ณวันนี้ก็คือสถานการณ์ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนมาทวงอำนาจคืนต่อรัฐบาลที่ทรยศต่อเขา เพราะฉะนั้น กลไกรัฐข้าราชการ ต้องยืนอยู่กับพี่น้องประชาชนและไม่ถือว่าไม่เป็นกลางทางการเมืองครับ อันนี้ผมยืนยันในฐานะที่เป็นกลไกรัฐ ว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่ถูกต้องและเป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่า เมื่อประชาชนไม่ยอมรับอำนาจปกครอง แล้วผู้ปกครองไม่มีสิทธิปกครองอีกต่อไปประการที่สองครับ พ่อแม่พี่น้องครับ สถานการณ์ทางการเมืองที่นายกพูดเช้าพูดเย็นเป็นนกแก้วนกขุนทอง ว่าดิฉันยอมหมดแล้วถอยหมดแล้ว ซึ่งอาจารย์ไตรรงค์บอกว่าถอยด้วยถอนหมดแล้วอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ จะให้ทำอะไรอีก ทำไม่ได้แล้วบ้านเมืองไม่มีทางออกแล้วไม่จริงหรอกครับผมเรียนแล้ว ว่า ตามกฎหมายอาจจะมีปัญหาถ้าทุกฝ่ายยืนหยัดโดยเฉพาะนายกและรัฐบาลคณะนี้ยืนหยัดอยู่กับผลประโยชน์ของตัวเอง ไม่ยอมลาออก แต่ถ้ามีคุณธรรมมีจรรยาบรรณมีจริยธรรมทางการเมืองเห็นแก่ผลประโยชน์ของชาติบ้านเมือง เห็นแก่พ่อแม่พี่น้องที่มากันหลายรอบแล้วนะครับทนลำบากตรากตรำกันมาที่ตายก็ตายแล้วที่บาดเจ็บก็บาดเจ็บแล้ว คนเหล่านั้นก็มีญาติพี่น้องเหมือนกันถ้านักการเมืองถ้ารัฐบาล มีคุณธรรมมีจริยธรรมอย่างเช่นที่ว่านี้แก้ปัญหาง่ายนิดเดียวครับ นอนหลับวันนี้ให้เต็มตื่นพรุ่งนี้ลุกขึ้นมาตอนเช้าบอกดิฉันลาออกแค่นั้นก็จบครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณมากครับ